Stop Loss อยู่ลงทางในตลาดหุ้นนะคะ เจาะลึกตลาดหุ้นภาคเช้า พร้อมปรับกลยุทธ์ไปพร้อมๆกันค่ะ และหาหุ้นเด่นเพื่อที่จะลงทุนกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะคะ วันนี้พูดคุยกันค่ะ กับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ เราอยู่ในสายกับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมค่ะ คุณเทิดศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีข่าวใหญ่ในผลการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ แล้วก็เรื่องของการส่งสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ปิดตลาดไปในแดนลบนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีผลส่งสะสะท้อนมาถึงตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย รวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะ
ครับ
มุมมองของทางคุณเทิดศักดิ์หลังจากนี้มองว่าการขยับตัวของเซ็ตอินเด็กซ์ไทยน่าจะเป็นยังไงคะ
ครับ ถ้ามองภาพตัว เซ็ต Index เนี่ยนะครับ มีประเด็นที่เกี่ยวข้องอยู่สามเรื่องนะครับอันแรกคือปัจจัยในภายนอกก่อนนะครับ
ค่ะ
ภายนอกเนี่ยคงเป็นเรื่องของตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับที่เข้ามาแล้วก็จริงๆเรื่องของการปรับลดวงเงิน คิว อี เนี่ยถือว่าไม่ได้เป็นอะไรที่นอกเหนือความคาดหมายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆเนี่ยคนอาจจะกังวลเกินไปนิดนึงเกี่ยวเรื่องตัวทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วการใช้นโยบายเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับว่าจะปรับขึ้นไหมนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าจะมีนะครับมันต้องมาหลังจากที่ตัววงเงินตัว คิว อี เนี่ยถูกปรับลดไปทั้งหมดซะก่อนนะครับซึ่งถ้านับจากตรงนี้ไปเหลืออีก
ค่ะ
ห้าหมื่นห้าพัน ก็แปลว่าอาจจะใช้เวลาอีกหกเดือนนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องนะครับกับการที่คุณ เยเลนออกมาบอกว่าอีกหกเดือนนะครับจะมีการพิจารณาเรื่องทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าเมื่อมีการพูดถึงครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะสร้างความตื่นตกใจได้เป็นธรรมดานะครับปัจจัยอันที่สองเนี่ยเป็นปัจจัยในประเทศบ้านเรานะครับซึ่งเรื่องหลักๆตอนนี้ที่อยู่ในโฟกัสเนี่ยมันเป็นประเด็นทางด้านการเมืองนะครับเพราะว่าในวันพรุ่งนี้เองนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคงมีการวินิจฉัยออกมาว่า
ค่ะ
เ, เรื่องของการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นโมฆะหรือไม่เป็นโมฆะนะครับซึ่งเวลาเราตีความเรื่องนี้เนี่ยนะครับเราตั้งธงว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ เราได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งและมีอำนาจเต็มเร็วที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นข่าวบวกสำหรับตัวตลาดหุ้นไทยนะครับแล้วอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดผลในทางตรงข้ามนะครับก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดปัจจัยลบนะครับทีนี้ถ้ามองเรื่องของตัว
ค่ะ
ผลที่ออกมานะครับถ้าหากว่าเรามีธงแบบนี้แล้วนะครับผลที่ออกมาถ้าหากว่าเป็นการ บอกว่าเป็นโมฆะนะครับอาจจะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อีกทีหนึ่งก็เป็นช่วงปลายปลายเดือนพฤษภาคม
ค่ะ เริ่มต้นใหม่แบบนั้นนะคะ
นะครับ ใช่ครับถ้าเป็นปลายเดือนพฤษภาเนี่ยกว่าจะมีรัฐบาลอะไรขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะวิ่งไปถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ
เศรษฐกิจก็อาจจะสะดุดชะลอ
ใช่ครับเพราะมันจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องงบประมาณปีห้าแปดด้วยนะครับเพราะงบประมาณปีห้าแปดก็จะเริ่มใช้กันวันที่หนึ่งตุลาซึ่งโดยธรรมชาติปกติทุกปีในภาวะปกติเนี่ยนะครับช่วงกรกฎาคมสิงหาเนี่ยสภาก็ควรจะผ่านในตัวเรื่องกฎหมายงบประมาณเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับแต่ถ้าต้องไปเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยก็แปลว่าการใช้นโยบายรัฐในการการคลัง
ค่ะ ค่ะ
ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ล่าช้าออกไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นทางด้านการเมืองนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของตัว
ค่ะ
valuation ของตลาดหุ้นบ้านเรานะครับซึ่งที่
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
index ตอนนี้เนี่ยนะครับเราคิดว่าค่า current พี อี นะครับคือ P ณ ปัจจุบันเลยเนี่ยค่อนข้างจะสูงอยู่ที่ระดับใกล้ๆสิบห้าเท่านะครับอยู่แถวๆ สิบสี่จุดแปด นะครับซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นกรอบที่ค่อนข้างจะเป็นกรอบบนของตัวตลาดหุ้นบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่บนค่า พี อี ที่มีกรอบบนแบบนี้นะครับแล้วก็ มีปัจจัยต่างๆเนี่ยเข้ามากระทบมากมายนะครับก็เลยเป็นเหตุนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย มีการปรับฐานลดลงมานะครับเรื่องจริงก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็พยายามบอกตลอดว่าตลาดหุ้นที่ระดับเกิน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นตลาดสำหรับการ trading นะครับซึ่ง
ค่ะ
คำว่า trading เนี่ยมันก็แปลว่าถ้าจะเข้าไปลงทุนนะครับก็ต้องพร้อมทั้งสองขาคือขาที่เป็นการ ตั้งจุดในการทำกำไรนะครับและอีกฝั่งหนึ่งเป็นการตั้งจุดในการ cut loss หรือว่าจำกัดผลขาดทุนไว้ด้วยนะครับอันนี้คือธรรมชาติของตลาด trading ครับ
ค่ะ ดูภาพแล้วแบบนี้นะคะ เรื่องของปัจจัยภายในประเทศคำวินิจฉัยของศาลอันนี้เราก็คงจะต้องรอมติอย่างชัดเจนนะถึงจะมาดู
ครับ
action กันหลังจากนี้ว่าจะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยยังไงบ้าง แต่ว่าเรื่องของความตื่นตระหนกนะคะ
ครับผม
ของการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ซึ่งส่งสัญญาณออกมาเป็นครั้งแรกแบบนี้นะคะ ถ้าให้เราประเมินดูนะคะ ก็ดูเหมือนว่าทิศทางของนักลงทุนต่างชาติ ตอนนี้เองเนี่ยอาจจะมีทิศทางของการไหลเข้ามาลงทุน หลังจากที่มีการยกเลิกพรกฉุกเฉิน ถ้าหากว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี จะทยอยขึ้นดอกเบี้ยในช่วงครึ่งปีหลังจริงๆเนี่ยค่ะความผันผวนของฟันโฟที่จะไหลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นของเราจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับถ้ามองเรื่องดอกเบี้ยของตัวสหรัฐเนี่ยนะครับผมมองว่ากว่าที่จะเริ่มเห็นการแตะเนี่ยก็คงเป็นช่วงต้นปีหน้าซะมากกว่านะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยไม่มีการเปิดประเด็นพวกนี้ขึ้นมานะครับความวิตกกังวลเนี่ยก็คงเข้ามาเป็นเรื่องธรรมดานะครับทีนี้ถ้ามองเรื่องโฟลว์ของต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยนะครับเอ่อก็อยากจะฉายภาพใหญ่ให้ดูว่าถ้ามองในส่วนของเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยเราเห็นยอดซื้อสุทธิสะสมมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันเก้า นะครับแล้วก็ไล่มาถึงช่วงประมาณสักกลางๆเดือนพฤษภานะครับในช่วงปีห้าหกนะครับถ้าเรามองในเชิงของมูลค่าที่ซื้อสะสมนะครับซึ่งมูลค่าสะสมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นด้วยสองส่วนส่วนแรกเป็นการที่ใส่เม็ดเงินเข้ามาเพิ่มนะครับอีกส่วนเนี่ยเป็นส่วนที่เกิดจากการที่เม็ดเงินที่มีอยู่แล้วเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามตัวอินเด็กซ์หรือว่าราคาหุ้นในบ้านเราที่ปรับขึ้นนะครับถ้ามองภาพนี้นะครับจุดสูงสุดเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สามแสนสองหมื่น ล้านนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราถูกขายลงมานะครับจุดต่ำสุดเนี่ยเหลือเม็ดเงินอยู่แค่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะครับตอนนี้เนี่ยอาจจะกลับไปที่ประมาณแถวๆ ห้าหมื่น ห้าหมื่น ต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าแรงขายจากต่างชาติเนี่ยยังจะมีอีกไหมผมคิดว่ายังไม่น่าที่จะเห็นอะไรมากมายเพิ่มเติม
ค่ะ
เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วถามว่าเม็ดเงินจะเข้ามาหรือเปล่านะครับก็ต้องดูความแตกต่างของอัตราผลตอบแทนของตลาดบ้านเรากับตลาดบ้านเขานะครับซึ่งถ้ามองในเชิงดอกเบี้ยแล้วเนี่ยดอกเบี้ยของบ้านเรานะครับมีการปรับตัวลดลงมาสองรอบแล้วนะครับจากการประชุมกนง.นะครับขณะที่ทางสหรัฐนะครับมีการปรับลดวงเงิน
ค่ะ ค่ะ
คิว อี นะครับแล้วกำลังคิดว่าอาจจะมีการปรับตัวอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นนะครับไอ้การที่เขย่งกันแบบนี้เนี่ยมันทำให้แกลบนะครับถ้ามองเฉพาะพันธบัตรเนี่ยของเรากับ ยู เอส มันแคบลงนะครับขณะที่ตัวค่าเงินนะครับถ้า
ค่ะ
action แบบนี้ถ้าว่ากันตามกลไกนะครับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ควรจะแข็งขึ้นนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็อาจจะบอกได้ว่าเม็ดเงินที่จะไหลกลับเข้ามาเนี่ยผมคิดว่ายังไม่น่าจะเห็นอะไรที่เป็นรอบใหญ่ๆนะครับอาจจะมีเข้ามาซื้อสลับขายเป็นบางช่วงบ้างแค่นั้นเองครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ เพราะฉะนั้นมองกรอบของดัชนีในช่วงระยะสั้นนี้ยังไง แล้วก็กลยุทธ์ต้องทำยังไงดีคะ
ครับถ้าดูกรอบของดัชนีเนี่ยถ้ามองในช่วงสั้นๆนะครับผมคิดว่าจุดที่เป็นแนวรับที่ดูแล้วแข็งแกร่งนิดนึงเนี่ยอาจจะอยู่แถวๆประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุดนะครับแต่ก็แน่นอนว่ากว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยก็จะมี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เป็นแนวรับจุดแรก
ค่ะ
ที่รอไว้ก่อนนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยก็อาจจะดูที่ระดับประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ กว่าจุดถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดอยู่ในกรอบบริเวณนั้นซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านในช่วงกลางๆนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอกาสทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อย ตอนนี้ยังพอมีไหมคะ
ผมคิดว่าค่อนข้างจะดูแล้วยากนะครับเพราะว่าถ้าไปหนึ่งพันสี่ร้อย
ยากแล้วนะคะ
จริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้ค่า current P ของตลาดหุ้นบ้านเรานะครับวิ่งไปที่ สิบห้าจุดหนึ่งห้า นะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่สูงเกินไปภายในสภาพการที่มีปัจจัยที่ไม่แน่นอนเนี่ยอยู่หลายเรื่องในบ้านเรา
ค่ะ ค่ะโอกาสหลุด
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย แล้วคะ มีสูงขึ้นไหมคะ
ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าจริงๆถ้า
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยผมคิดว่าถ้ามอง อี พี เอส ของตัวตลาดหุ้นบ้านเราปีนี้นะครับเราคาดการณ์ว่าโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยจุดเก้าหก เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้า หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยมันก็จะทำให้ค่า พี อี นะครับถ้าเป็น current ลงไป สิบสี่ นะครับถ้าเป็น expect ตอนสิ้นปีเนี่ยอยู่แค่ สิบสองจุดแปดเจ็ด นะครับซึ่งผมมองว่าถ้าลงไปถึงขนาดนั้นนะครับมันน่าจะเริ่มเห็นเม็ดเงินจากนักลงทุนระยะกลางถึงยาวเนี่ย
ค่ะ
ทยอยซื้อสะสมได้นะครับเพราะฉะนั้นกรอบการเคลื่อนไหวของอินเด็กซ์เนี่ยผมคิดว่าขึ้นก็ไม่แรงลงก็ไม่ไม่ได้คิดว่าจะต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย นะครับเพราะฉะนั้นจุดที่เราต้องการที่จะซื้อสำหรับพอร์ตการลงทุนระยะกลางถึงยาวเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็น
ค่ะ
index ช่วงประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บริเวณนั้นนะครับส่วนช่วงถ้าเหนือกว่านั้นถ้าจะเข้าไปนะครับก็ต้องทำใจว่าเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
trading ครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะสำหรับการกำหนดกลยุทธ์นักลงทุนที่ถือหุ้นอยู่ค่ะทำยังไงดีคะคุณเทิดศักดิ์คะ
ครับถ้าถือหุ้นอยู่เนี่ยผมคิดว่าคงต้องมานั่งดูในพอร์ตนะครับว่าหนึ่งเนี่ยสัดส่วนถืออยู่เท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าคำแนะนำของ
ค่ะ
เอเชีย พลัส เนี่ยเราคิดว่าไม่ควรจะถือหุ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อดูน้ำหนักได้แล้วนะครับก็มาดูองค์ประกอบว่าประกอบด้วยหุ้นประเภทไหนนะครับธีมที่เราเล่นช่วงนี้เนี่ยยังเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
global play อยู่นะครับเพราะว่าในเมื่อเศรษฐกิจเรายังอยู่ในภาวะที่ มีความเสี่ยงต่อการชะลอตัวนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องการเมืองเข้ามาเนี่ยการที่เลือกหุ้นแล้วไปพึ่งพาเรื่องของฐานเศรษฐกิจหรือว่าฐานธุรกิจอยู่ต่างประเทศเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับก็จะมี
ค่ะ
choice อยู่สอง choice อันแรกคือกลุ่มธุรกิจทั่วไปที่มีรายได้จากต่างประเทศ
คือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่นตัว
ค่ะ
เอส ที พี ไอ
เป็นแนะนำหุ้นเด่นวันนี้เลยนะคะสำหรับตัวของ
ใช่ครับใช่ครับ
เอสทีพีไอ นะคะ
พอ เอสที พี ไอ เนี่ยจริงๆแล้ว backlog ที่มีอยู่เนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่าล้านเป็นงานที่เป็นงานขุดฐานสำหรับขุดเจาะก๊าซธรรมชาติเหลวในออสเตรเลียทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ปีนี้คงมีการส่งมอบงานตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเราประเมินว่าการส่งมอบงานที่เยอะเนี่ยมันน่าจะทำให้กำไรปีนี้โตประมาณสัก
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้ามองงานใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะครับผมคิดว่าปริมาณงานในระบบเนี่ยมันเยอะอยู่นะครับเขาอยู่ในภาวะที่เลือกงานได้มากพอสมควรนะครับมันก็แปลว่าฐานกำไรที่อยู่ระดับสูงแบบปีห้าเจ็ดเนี่ยนะครับมันน่าจะมีความต่อเนื่องไปได้ในปีห้าแปด
ค่ะ
ห้าเก้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเห็นภาพแบบนี้เนี่ยแล้วราคาหุ้นตอนนี้นะครับถ้ามองกันในเชิงของตัวค่า
ค่ะ
พี อี เนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงประมาณสักสิบเท่าแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีรูมในการที่จะขยับขึ้นไปได้ต่อนะครับเราไปมอง
ค่ะ ค่ะ
fair value ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่หก นะครับใช้ประมาณ
ยี่สิบแปดจุดสี่หกค่ะ
ใช่ใช่ครับผมใช้ประมาณสัก พี อี สิบสี่ เท่าโทษครับสิบสอง
ค่ะ
เท่านะครับก็ยังมี upside ให้เล่นอยู่มากพอสมควร
อ๋อ ราคา ยี่สิบแปด นี่ พี อี ประมาณ สิบสอง เท่าเหรอคะ
ได้ครับผม
แสดงว่าตอนนี้ราคา ยี่สิบเอ็ด บาทนี่ พี อี ต่ำมากนะคะ
ก็ต่ำมากครับประมาณสัก สิบเท่าแค่นั้นเองครับ
ค่ะ ตอนนี้มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ด้วยนะคะ วันนี้มีการประกาศจ่ายปันผลราคา discount ลงมา สามสิบ สตางค์ถ้าดูจากภาพ
ครับผม
sentiment ตลาดนี่เราทยอยเคาะได้เลยไหมคะ หรือว่าอาจจะรอเซ็ตย่อลงไปแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบก่อน
ผมคิดว่าถ้าเป็นหุ้นลักษณะแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะทยอยรับไปได้เลยเพราะหนึ่งเนี่ยถ้ามองกันในเชิงค่า พี อี ก็มี discount อยู่แล้วจากตลาด
ค่ะ
นะครับ อี พี เอส growth ตลาดเราคิดว่าโตประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้เนี่ยโตประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแล้วเงินปันผลก็มีการจ่ายถึงแม้ว่าจะไม่เยอะก็ตามนะครับก็ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่
ค่ะ
สามารถทยอยซื้อได้เลยครับที่ระดับราคาบริเวณนี้ก็ upside ประมาณ
ค่ะ ระ
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ระดับราคา
ครับ
ยี่สิบแปดจุดสี่ นี่เป็นราคาที่รวม backlog ที่มีอยู่เดิม ยังไม่รวมการคาดการณ์เรื่องของการไปประมูลงานใหม่ๆ ใช่ไหมคะ
ครับก็เฉพาะเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับแล้วก็เป็น backlog ที่เราคิดว่าจะ deliver ได้ในปีห้าเจ็ดนะครับเพราะว่าเวลาเรากำหนด fair value เนี่ย
ค่ะ
เราใช้ค่า พี อี คูณด้วย earning สำหรับสิ้นปีห้าเจ็ดแค่นั้นเองครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่คุณเทิดศักดิ์บอกว่าจะมีแนะนำไปสองกลุ่มนะคะ ตัว เอสทีพี
ครับ
แอนด์ ไอ นี่เป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่ที่จะที่บอก
ก็น่าจะเป็นกลุ่มทางด้านปิโตรเคมีนะครับเพราะว่าถ้าดูปิโตรเคมีเนี่ยผมคิดว่าก็มีอยู่สองบริษัทที่มีความโดดเด่นในเรื่องของตัว
ค่ะ
spread margin ที่ดูดีขึ้น
ค่ะ
นะครับตัวแรกเนี่ยก็คงจะเป็นตัว พี ที จี ซี นะครับเพราะว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่เป็น up cycle ของกลุ่มทางด้าน olefin
ค่ะ
นะครับซึ่งมันมีการโตตามตลาดโลก demand เนี่ยนะฮะส่วนตัว supply เนี่ยมันไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราประเมินว่าฐานกำไรของบริษัทเนี่ยน่าจะโตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ตัว fair value ที่เราทำไว้เนี่ยนะครับอยู่ที่ เก้าสิบ เอ็ดจุดเจ็ดแปด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ dividend yield เนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับส่วนอีกบริษัทหนึ่งนะครับเราก็คิดว่าตัว
ค่ะ
ไอ วี แอล นะครับก็มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าข้อมูลที่เห็นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ
spread ของผลิตภัณฑ์ product ประเภทเพชรเนี่ยนะฮะมันค่อนข้างจะดูดีขึ้นมานะครับแล้ว ไอ วี แอล เองเนี่ยมันก็ผ่านช่วงของการปรับฐานราคามานานมากแล้วในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นปีๆนะครับหลังจากที่เขามีการซื้อกิจการซึ่งหลังจากตัวนี้ไปเนี่ยเราคิดว่าการนำกิจการที่ซื้อไปนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเข้ามาแล้วก็เริ่มสร้างผลตอบแทนที่เต็มที่มากขึ้นเนี่ยมันน่าจะมีส่วนทำให้ผลประกอบการเขาพลิกฟื้นขึ้นมานะครับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับก็
ค่ะ
fair value เราทำไว้ประมาณสักยี่สิบหกบาท
ค่ะ สุดท้ายสั้นๆนะคะสำหรับ
นะครับ
สอง ตัวนี้นี่ต้องรอเซ็ตย่อก่อนไหมคะ หรือว่าก็สะสมได้เหมือน เอส ที พี แอนด์ ไอ เช่นกัน
ก็ถ้าสองบริษัทนี้ผมคิดว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรที่รีบร้อนมากนะครับสามารถที่จะรอ
ค่ะ
market timing ได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณเทิดศักดิ์มากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณเทิดศักดิ์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ มองมุมมองของเซ็ตเด็กไทยในการขยับขึ้นนะคะ ถ้าจะเป็นลุ้นพันสี่ตอนนี้เหนื่อยหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะมีปัจจัยลบมาใหม่ๆเยอะเลยนะคะ แล้วก็เป็นปัจจัยที่อาจจะสร้างความผันผวน แต่ว่ายังไงก็ตามมองว่ากรอบของการขยับของดัชนีตลาดหุ้นไทยอาจจะไม่ขึ้นแรงแล้วก็ไม่ลงแรงนะคะ เพราะฉะนั้นแนวรับที่บริเวณระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุดนะคะ ถือว่าอาจจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะคะ โอกาสที่เซ็ตจะหลุด พันสามร้อย ในมุมมองของคุณเทิดศักดิ์ในระยะสั้นยังไม่มีนะคะ หุ้นเด่นวันนี้แนะนำเป็นตัว เอส ที พี แอนด์ ไอ วันนี้ขึ้นขึ้นมา เอ็กซ์ ดี ด้วยนะคะ ราคา discount ลงไปแล้ว สามสิบ สตางค์ก็สามารถทยอยสะสมได้ เพราะมองว่า backlog ในมือจะมีราคาที่มี upside อยู่นะคะสำหรับราคาที่เหมาะสมที่ให้ไว้ที่ราคาประมาณ ยี่สิบแปดบาทสี่สิบ สตางค์นะคะ ก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนทั้งหมดนะคะ ในช่วงรอบเช้าวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมฟังกันไม่ทันอยากจะดูย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวเข้าไปคลิกไลค์ที่ Facebook Stop Loss นะคะ เราจะขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้อีกไม่เกิน สามสิบ นาทีข้างหน้านี้นะคะ หมดเวลาของการเกาะติดตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าแล้วค่ะ ช่วงบ่ายพลาดไม่ได้เราจะกลับมาเจาะลึกการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอีกครั้งใน Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้น ช่วงนี้ THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ